อืมตัวเล็ก เฮ้ย ลากไวๆกัดเลยนะครับ ก็มันไม่โตตัวเล็ก วิ่งมาจุ๊บเลยนี่ เม่นยางแคะครับผม ก็โดนทุกไซส์นะอ่ะเดี๋ยวปล่อยไปแล้วกันนะ คือสภาพหมาย มันไม่ค่อยมีปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หรือว่าผมลากช้าไปก็ไม่รู้ อ่าอันนี้ลองลากเอาไว้มันก็วิ่งมากัดตัวนิดเดียวนะครับตอนแรกเขามีไล่อีกตัวหนึ่ง แต่ว่ามันมีลูกคอกเกิดอยู่ครับ ขี่มาตั้งไกลแล้วเพิ่งเจอมานะครับมีลูกคอกแล้วก็เจอ มีปลากัดนะครับ อาจจะมีน้อยครับพื้นที่มันอยู่ไกลคลองนะครับตรงนี้ มีแต่น้ำก็ปลาที่ออกมาน่าจะเป็นปลาแบบ อยู่ร่องร่องแบบร่องบ่ออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูอีกครับว่าจะมีเปล่าถ้ามันมีก็ย้ายหมายครับผม โอเคผมเดี๋ยวผมปลดแล้วปล่อยนะตอนนี้ มาเดิมเลยตัวแรก ปล่อยไปเลย กวนตาบเมนอย่างแคะครับผมโดนทุกไซส์ นี่โอเคผมฝากด้วยครับผม สุดยอด แบบนี้ก็เด็ดสิ น้ำเริ่มเยอะ ปลาต้องเริ่มมานั่นเลย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผมยังไม่ค่อยอยากลุ้นเท่าไหร่ อยากลุ้นฝั่งนี้มากกว่า ใจก็อยากเดินเข้าไปไงครับมันไกล ข้างในนู้นเลยอ่ะ โอ้ยโดนมีตัว ไม่ได้มองเหยื่อด้วย โอ้ ก็มีตัวครับตรงนี้ ดูเหมือน ผมก็ไม่ค่อยอยากตีเท่าไหร่ครับแต่ว่าเออมีปลานะครับ เดี๋ยวรถมาจากล่างนะรถจอดบนถนนอยู่ ก็สภาพน้ำมันเยอะนะครับ เมื่อก่อนข้างในนู้นนะมันเคยเดือดแต่ว่า ดูสภาพหมายมันต้องเดินเข้าไปนะครับ ก็แต่ว่ามันก็น่าเดินอยู่แล้วตอนนี้ เริ่มน่าเดินแล้วถ้ามีปลากัดนะครับ ก็รวมๆดูตรงเนี้ยผมจะบอกว่า ตรงนี้เป็นคลองนะครับ คลอง ฝั่งนู้นก็เป็นคลองฝั่งนู้นก็เป็นคลองนะครับคลองล้อมรอบเลยก็อาจจะมี มีสิทธิ์ที่ปลามันจะขึ้นมาได้นะครับโอเค ก็กัดเป็นแรปเตอร์ครับผม นี่ครับ แรปเตอร์สีม่วง โอเคครับผมก็ ฝากเหยื่อฝากผลงานฝาก ไลค์ ฝากแชร์แล้วก็ฝาก support ด้วยครับผม ขอคนละไลค์ก็พอครับผมโอเคครับผมฝากด้วยกับแรปเตอร์ปานาครับอันนี้ผมแค่ลองตีเช็คนะครับไม่รู้ว่าจะเข้าไปหรือเปล่านะ ดูเหตุการณ์ทีก่อนเพราะว่า น้ำแข็งไม่มี หิวน้ำน้ำร้อน <laughs> กินน้ำร้อนแล้วหมดแรงโอเคครับผม อันนี้แค่ลองเช็คดูแต่ว่าได้ลุ้นนะโอเคผมค่อยว่ากัน ยอดครับผมแรปเตอร์ เอาเลยครับงานรีบ รีบตีหน่อย ทำไมรู้สึกหิวข้าวจัง อันนี้ตีคร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่า ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าปลามันจะขึ้นมันจะมีเยอะแค่ไหน ก็จะฝั่ง ฝั่งนั้นน่าโดน รอก่อนรอดูปลาขึ้นน้ำ ถ้าอันนี้ไม่มีก็ผมว่าน่าจะ ไปหาที่หมายใหม่ละ เพราะว่า ตรงนี้มันน่ามีตัวสุดละ จุดตรงนี้ โอ้ my god มันน่า หน้าตุบหน้าตับ ไม่มีได้ไงครับพี่น้อง โอ้ตรงนี้น่าตี เอา ใส่มั่วแล้ว เดี๋ยวไม่ทั่วถึง เงียบจริงๆ โอ้ น่ามีตัวชะมัดเลย ยังไม่เห็นปลาใหญ่ขึ้นน้ำนะ ยังมองดูครับถ้าเห็นผมมาตีสายแล้วอันนี้ยังไม่เห็นปลาช่อนขึ้นน้ำเลย แล้วปลาแล้วมันกัดลูกปลาตรงนั้นนะ โอ้โหโดนเลยกัดลูกปลาใช่ไหม เห็นเห็นมันกัดลูกปลานะครับวิ่งออกมากัดจากปลาเลย แร็พเตอร์ครับ โดนตัวนี้ชะตาขาดบอกได้คำเดียว เห็นกัดลูกปลาครับ โอ้ เต็มปากเต็มคำเลยนะครับ พอดีเห็นน้ำมันวันๆนะครับ ก็เลยตีไปเลย มันน่าจะกัดลูกปลานะครับ น้ำกระเพื่อมแรงอันนี้ ส่วนมากกระเพื่อมแรงน่าจะเป็นปลาช่อน นี่ ไซส์สวยเลยนะครับ แร็พเตอร์ ก็นะครับ อย่ามีเสียงตีไปบริเวณที่มันกัดลูกปลาก็โดนเลยนะครับ นี่ครับ เป็นใบพัด ใบสปรินสองใบตีน้ำนะครับ ดัด ดัดหางครับ ตีน้ำ ตีน้ำเสียงดังครับตัวนี้ แล้วก็เสถียรด้วย ในเรื่องเสถียรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย สุดยอด และอย่างคือตัวเล็กปลากัดง่ายครับผม เสียงดังฟังชัด แต่ว่าตัวเล็กเทียบผมเป็นแร็พเตอร์ กบยางแร็พเตอร์ อยากใช้ก็ดูตามร้านใกล้บ้านครับผม ก็มีวางขายทั่วประเทศนะครับ ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปครับผม ลองหาดูครับผม โอเคผมฝากผลงานด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เดินเข้ามาแล้ว ก็มันรู้สึกว่ามัน มันอาจจะมีปลาแต่ว่าอาจจะน้อยตัวนะครับ และอย่างคือผมรีบไง รีบๆตีด้วย ไม่ตั้งใจตีเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผม แต่ว่ายังได้ตัวนะครับ ไอตัวนี้ก็ขึ้นน้ำจะตาขาด <laughs> สุดยอดครับผม